เปลี่ยนปืนได้ไหมเนี่ย
ซื้อใหม่อะ
โอ้แต่ปืนนี่แม่งอุตส่าห์มีสโคป เฮ้ยถอดได้นี่ใช่ไหม
ถอดไง
ก็กดแท็บแล้วก็ไม่รู้อะ
ถอดไม่ได้ <laughs> มันตี
อ่าเมื่อกี้กูยังถอดได้เลย
ถอดถอดไงวะ อ๋อ
จักว่ะ มันต้องเริ่มเกมก่อนหรือเปล่า
อ่า เออวะ
มึงฟังเสียงดิ
เอ้ากูทิ้งปืนไม่ได้
มันต้องเริ่มเกมก่อน
อ๋อ อ๋อเออว่ะ
Last chance to take a leak.
ไหนวะเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิด
The Ridden have been showing up in increasing numbers around Finley,
นะอย่าเพิ่งเปิดนะ อี อี เฮียนั่นไปแล้วมาเล่นอีกเราอีกแล้ว
and I think I know why. We've identified what we believe is a major infected incursion point at the old Blue Dog Mine.
โอ้ยปืนคริสเหรอ
Pelissaro took a team out.
ไอ้เหี้ยเลือดมีแค่สี่สิบ
Last transmission we received from them was that they were approaching the mine but facing heavy opposition.
พ่อ
Though it's not in my nature to question
พ่อใคร วะ
เอ่
authority,
อเดี๋ยวนะ
why?
Because I needed someone that followed orders.
Fair point.
I needed people I can trust. You want to earn mine again?
อืม
Find out what happened to them and seal Blue Dog Mine.
What are you hoping to find out here, Arthur?
My father might be out here.
ไม่รู้สไนใครเนี่ยกลัวมา
Bad news he may be, but he's the only
เล่นนะ
อะไรกู
family I've got left.
Takes more than blood to be a family.
เฮ้ย
Preaching to the choir.
อุ้ย
ทำไรอะ
Cutting cross country will save you time on foot. Here's hoping you can drive back with Pelissaro and the rest of his team.
มาเปลี่ยน ปืนละ เปลี่ยนสายละ
เอาว่า ไปไปไป
โอ้แม่งวิ่งโคตรเร็วไอ้เหี้ย ไม่ได้ถือสไนกระบอกเบิ่มๆมา
ถ้า อ๋ออ๋อเลือดเริ่มต้นสี่สิบต้องไปหาฮิวเอาเอง โอ้โหแล้ว
หาการ์ดหาเกิร์ด
เออ ไอ้สองเออสองคนนั้นมันเล่นกับเราปะเนี่ยไอ้เนี่ยทำไมแม่ง
บอสบอสมึงดูดิ
อ๋อ บอสคนหนึ่ง
ชื่อก็บอกอยู่
I've received a report of some unusual organic structures out your
บอสอยู่คนหนึ่ง อี
อุ้ย
way from one of our patrols.
ไกลจังวะ
Not sure if it's written
เอ้ย
or something else. Do not hesitate to remove those things from the face of
เหนื่อยแล้วอะ
ต้องมันซูมไม่ได้
this planet.
ซูมอีกขั้นไม่ได้หรอวะ โอ้โห โอ้โห ยังไม่ถึงเลยครับ ไกลยังครับ
มันวิ่งไปเร็วจังวะ
ได้เลย อุ้ยเบื่อตีกูตีแท็บ
กูต้องทำยังไงอะ
ต้องมาตีหรือเปล่า มายิงอะเออกูล้ม
You need to get back to the team.
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เออเออเออมาช่วย
ก็คือว่าไอ้เหี้ย
เออ สูดเลือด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  ไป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 รวมก็มันเอาเพื่อนหลัง นี่ โอ้ยใหญ่แอบ โอ้ยมีวิญญาณเตะตามติดด้วย
ล้าง
เออ เฮ้ยมันจะเอาเหี้ยอะไรวะ
I could use that.
โอ้
Need to rest up.
เอา
โว้ว
เอามาดิ เดี๋ยวจะเอาอ่ะมา
อุ๊ย อา งูจงอางข้างหลัง
อุ้ย เออตีเออตีมาถอยแล้วลูกถอยเออเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันตีกูเอาลูกกูล้ม
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อุ๊ย เหี้ย เยอะเหลือเกิน
<laughs> ไอ้ เหี้ยกูโอ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย
Thanks, Bob.
เราต้องทำอะไรนะ ไอ้ไอ้พวกนั้นทำหมดเลยไอ้พวกนั้นทำหมดเลย
ไม่รู้
มาเพื่อนวิ่งวิ่งไปหามัน มันมันเล่นไปรอเราเลยอ่ะ โอ้โห นี่ทีนะออดผลของการเล่นออนไลน์ <laughs> คือเพื่อนเล่นไม่รอเลย
มันมีตัวอะไรไม่รู้
โอ้โห โอ้โห โอ้ลอยได้
กูเคาะไง
เฮ้ย
กูเคาะไกลกว่าสไนอีกอะ
<laughs> เออฮะ
อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย เอ๋ เอ๋ยิงแม่ง ไปไปไปอ้าว
เป็นไร
ตกน้ำ
อ้าว ขึ้นมาดิ
ขึ้นไม่ได้
กูต้องทำไงอะ
มันต้องไปหาที่มันติดกำแพงอ่ะเออ
เหี้ย กูใจแตก <chuckles> มันขึ้นแล้วสัญลักษณ์ใจแตก
<laughs> ไอ้เหี้ย
How did I end up out here?
อยู่ไหนวะ แล้วเลือดกูเหลือ ยี่สิบห้า ไอ้เหี้ย กูถามจริง
เฮ้ยทำไมเลือดมึงลดลงเรื่อยๆวะ
กูติดสัญลักษณ์ใจแตกเหรอ
ไอ้ไอ้เหี้ยมันไม่รอเราเลย <laughs> ใจแตก เฮ้ย โหตะเพตะเพ
Patch you up. No complaining.
Okay, thanks. I'm good.
เฮ้ย
Let's take the fight to them.
กูจะเกิดเหรอ ไม่ใช่
อ้าว
เอา คืออะไรเอ้าผ่านแล้วเหรอ ฮะ คืออะไรวะ
กูงง กูงงเหมือนหน้าตัวละครกูเนี่ย หัวพ่อม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาวะไกลแล้ว
<chuckles>
นี่อะไรได้
อุ๊ยเหี้ย
เออ
ของเต็มเลย
โอ้
Quiet now. My husband's sleeping.
ไหนมันซื้อของตรงไหน
He's got a
วะ
touch of that flu that's been going around.
เนี่ย ของอันเนี้ย
They told us it would probably clear up by itself, but should head down to that place they set up at the fairgrounds anyway.
ไม่มีอะไรให้ซื้อมั้งเนี่ย
We're not really ones for company, if you get my drift.
Yeah.
อันดับแรกต้องซื้อเกาะ
อืม
อู้
I'd go crazy too.
เงินเยอะยังวะ
แค่นี้แหละ
แล้วก็ stamina
เออ แม่งหมดเลย
เฮีย
ไป
เดี๋ยวๆๆยังมีของเติมที่ยัง
ไม่มีสักอุ๊ย อ๋อ เวลาคนอื่นเห็นกูหน้าตากูเป็นงี้นี่เอง เหี้ยอ้วน
อะไรอยู่วะ
โคตรเท่
นี่ไงซับ
โคตรแบบ อ่า พ่อหนุ่มไมโครเวฟอะ
เย่ supply ไปดีกว่า
That's mine.
แล้วก็ ไลไซ
If you can't help yourself, how do you expect me to?
นะ
Here's your hat.
Lights on!
You hurry.
โอ้โห
โอ้ ไม่ชอบแล้วมืดเลย
ปืนเงียบครับ แมงงูอีกเหรอ
แตกแล้ว กูสอยไปแล้ว
เฮ้ย ปะ
Come on.
ค่อย ๆ ค่อย ๆ ไป ค่อย ๆ ไป
Long road ahead.
ไม่มีเวลานี่ใช่ไหม
ไอ
ค่อย ๆ โอเค
เฮ้ย
Nice.
อา มึง มึงเดินซ้าย กูเดินขวา
Pretty bad
โอเคได้
นี่ ๆ การทหาร
the collapse.
การทหารมา
เย
But with your ingenuity, I'm sure you'll
้ ไอ้
ให้สมกับที่ผู้นำเราเป็นทหารหน่อย
find a way through.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Feels bad.
ผู้นำในเกมไง
อ๋อ
What's that?
อุ้ย
Leftovers!
เค
ไปไปไปเฮ้ย
ข้างหน้ามี หนึ่ง ครับผู้กอง
โอเคผู้กองโกอาร์ตผู้กองไปไหนมาเนี่ย
ผู้กอง
ผู้กองก็มา
แม่งคนเหี้ยอะไรโคตร เก่ง
I know.
ยังไม่เคยตาย
เออ เฮีย
หรือกลัวขุนพันธ์ อืม
โคตรอึดเลยแม่งปลอมตัวแบบโอ้โหโคตรเนียน
Stronger we are.
ไอ้ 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 เฮ้ยแมงงู
Need to reload.
แมงงูเออ
We need to get you some time on a range.
ไอ้
Get your hands off me! Watch where you move in the future.
ไป ไปต่อครับ เอ๋ ค่อยๆเคลื่อนที่ครับผม เออ
Now, if only there was a way to move that trailer.
ผู้กองครับตรงนี้มีถังแก๊ส
Like,
โอเคจัดไป
oh, I don't know, say a tow truck?
อุ๊ยมีรถ
เอากูเป็นผู้กองวันนี้
Be needing this.
กูว่าต้องได้ทำเหี้ยอะไรแม่ง เออ กูเป็นจ่า กูเป็นจ่าเอง
Propane tank here.
อ้าวไม่ใช่เหรอ
Like the fourth of July.
กดปุ่มแล้ว
โอ้ เอ เค ว่ะเพื่อนลูกซอง
ผู้กองครับ มันลงมาจากบนเขาเต็มเลย
อุ้ย
Oh, you gotta be fucking kidding me!
เออโอ้โห
ผ่าน ผ่านด่านนี้ไปขอตั้งกลุ่มแป๊บนะ
โอเคเอ้ยโอ้โอ้
อืม โอ้ ผู้กอง
โอ้
โอ้ สัตว์ผู้กอง ไอ้เหี้ย ผู้กอง
โอ้ยเหี้ยอ้วกใครก็ได้สอยอ้วกที
ผู้กองครับ โดนกีกี้รุมครับ ใจเย็นครับผู้กอง
เออเออเออผู้กองผู้กอง
มึงผู้กองไอ้เหี้ย <chuckles>
โอ้ยเหี้ยเฮ้ย
อุ๊ยอื้อฮือตัวกู
เฮ้ยแมงงู เฮ้ยยิงแมงงูแล้วทำไมปืนกูปักวะปืนกูไม่เห็นปืนกูหายเอ้า <laughs> อย่าดับอย่าดับปืนผมหาย เอ้า
ครับผู้กอง <chuckles> อุ๊ย ผู้กอง
โอ้ย
แม่งไอ้เหี้ย ผู้กองดูกางเกงแดงผม ผู้กอง
โอ้ยไอ้เหี้ย
Ammo here.
โอ้เอ้า
You need to take care of that.
ปืนผมบักครับ
โอ้
Take it.
ยิงปืนเออคืนอะไรอ่ะไม่เห็นลำกล้อง
อุ๊ย สไนใครเนี่ย
ผมเองฮะ
สไนผู้กองเหรอ?
ปัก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 
Once more for humanity. Well, I'm out.
ปะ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 
Come on. We pulled together after the collapse, helped each other.
พาจินิว
There's a lot of good people.
ไปทางไหนอะ?
นี่นี่นี่ขึ้นมา บน
I must have missed that.
ตอนนี้
What I do remember is a bunch of sanctimonious, self-centered
ใช่ป่าวะ ใช่ไหมผมรู้สึกเหมือน
ไอ้เหี้ย
assholes and mob rule.
ไม่ใช่ อ๋อ
ผู้พัฒนาเกมนี้ชอบ
ไป
เต่าแน่เลย
We lost contact with a patrol near your location yesterday.
เนี่ย
Be on guard for anything unusual.
โอ้
What's one more scar?
ป่ะป่ะป่ะ มันคืออะไรอะ
I'll have you fixed up soon.
Thanks, hon.
เอ้าใครหิววะ
โอ้ กูรำคาญเสียงเต่า
I'm fine, Christine.
เออไป
เดี๋ยวผมดู อุ๊ย หลังผู้กองหลัง
บุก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 เออไหนวะ
Here.
หลังแตก แตก แตก
Feel bad about that.
โอเคไปไปไปสวยสวย
Don't see anyone else's name on.
สวย
อุ๊ย
โอ้แมงงูเฮ้ยลำโพงระวังลำโพงโอ้ย
ผู้กอง ผู้กอง เพื่อนโดน เพื่อนโดน
ไหนไหนโอ้
ค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไปผู้กอง
เนี่ย
เจอหีบเจอหีบ
อุ้ยหีบสวยเปิดเลย สวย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 ดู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 
Thanks, Hoff.
Here, let me take care of it.
อุ้ย ใครให้ยาบ่อยอย่างเฮ้ย
Won't take a second. You'll be good as new.
เออ
เอ้าใครให้ยากู
Okay, thanks.
สวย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 ผู้กองผมผู้กองนี่แหละ
I'm good.
ผู้กองผู้กอง
ไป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 
หน้ามีแน่หน้ามีแน่
ลูกซองพร้อม
เฮ้ยอะไรเรืองแสงวะน่ะ
อืมไม่มีหรอก อุ้ย โอ้
โอ้โห แล้ว
ปัง
มึงรีบอะผู้กอง
I don't want to sound paranoid since that's
ปังปัง
โอ้โห เต็มเลย
Hoffman's job, but I think something's been following us.
โอ้โห เยอะไปไหนครับ เนี่ย
Well, what are we waiting for? Let's skedaddle.
อื ม เฮ้ย
ร้อนไหมล่ะ
ได้ยินเสียง
สัตว์
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้าย ไปครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเสียง เออสวยครับสวย จะดับจะดับจะดับมันมาจะดับ
Crusher, over there!
อุ้ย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 
Right between the eyes.
สวยครับ
Well, look before you move.
เฮ้ย
I could use that.
เกินไปเปล่า
กล่องเหี้ยอะไรวะน่ะคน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 
โอ้
โอ้ย
เก็บเก็บเก็บ
เอ๊ะ
Did you see that?
เก็บเก็บเก็บให้หมด คืออะไรฮะ
Explosion time!
สวยครับสวย มันคืออะไรอะ โอ้ อุ้ย
Hey, Clem, watch where you're shooting.
อุ้ยคืออะไรอะอะไรอะ
Make room!
เออ สวยครับสวย
โอ้ย
กันไปกันไป สวยครับสวย เออโอ้โห เยอะมาก เยอะมาก เฮ้ย
Crusher!
อุ้ย
Reloading!
เออสวยครับ
Reloading!
สวยครับสวยครับ
I owe you one.
Hold on, I got you.
เฮ้ยแมงงูแมงงู
It's a wheeler!
แมงงูเหรอ
Mine.
โอ้โอ้โอ้เย่เช็ด เนี่ย
Shoot it in the head!
โอ้ย
That usually works, right?
ว่าแต่มันอยู่ไหน วะ อุ้ยหลัง
อืมกูจะหมด
เออสวยครับสวยครับ
Just don't tell anyone else or they'll all want some.
ไปต่อครับ
อัดคลิปปะเนี่ย
เก็บกระสุน อัดอยู่ครับอัดอยู่ ครับ
Looks like we're not
โอ้ยเหี้ยแม่ง
ไปครับ
or P A, and I'm seriously wishing I wasn't either!
ไปแบบ เฮ้ยแวะได้
Wretch over there!
ไปครับจะรับจะ รับ
That'll do.
หลัง
We need some light.
นี่คืออะไร
กูแม่ง
เลขห้าโอ้ผมมี เอ้าสวยอู้
อืม ห้องเสบียง ห้องเสบียง
โอ้
เปิดฮีลก่อนเลย โอ้ กระสุนกระสุน
Sight here.
กระสุน เอาล่ะ
This'll be our little secret.
เฮีย ไอ
อุ๊ย ลูกซอง กูอยากใช้มากเลย
โอ้
Tag.
ได้การ์ดเปิดการ์ด
ผู้กอง ผู้กอง
Hey,
ไหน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 โอ้ย
ผู้กองบอสบอส ผู้กอง
watching my back.
เฮีย
Don't need to be watching yours.
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 
Reloading!
โอ้เลยเจ็ด มันวิ่งออกไปแล้วมันวิ่งออกไปแล้ว
ของอยู่ไหน ลูกซองอยู่ไหน
วิ่งออกไปแล้ว
Ammo here.
ลูกซองอยู่ไหน
มันวิ่งออกตามใครไป เอาชิบหาย
Harley, get it together!
เอา
Watch where you move
จ่า
โอ๊ยเหี้ย
in the future.
จ่าอยู่ไหน
ลูกซองแม่งไม่ตึง แป๊บหนึ่ง ขอ ขอเอาของก่อนดิ ใจเย็นผู้กอง
เออ
เค ได้การ์ดแล้ว
เล่นลูกซองดีปะวะ
มัน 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 reload ช้าผู้กองยาไหมผู้กอง
เออเล่น ไหน โอเค โอ้โห
เฮ้ย
Quit moving around.
Much appreciated, Holly.
I don't have to do this, you know.
เอ้ ย
Ammo cache here.
ไหนมันอยู่ไหน
นะ ส่วนปืนแป๊บ
เฮ้ย เสียงอะไร
A little illumination goes a long way.
จ่า จ่าอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
สัส
ไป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 
Let's do this.
เอ้ เอ้เอ้ย แมงงูเอ้ยไม่ใช่แมงงูไอไอแขนไอแขนยักษ์ ไปครับ
ชาย ชายโสด ชายโสด
อ๋อใจโซ่ใจโซ่
แขน แขนใหญ่ข้างเดียว
ไปครับไปครับ
Mine now.
ไปต่อครับไปต่อ เฮ้ย
มันโยนตัวอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยเอ้ยแมงงูแมงงูแมงงูหลังหลังครับจ้า จ้าเอ้ยหลังโอ้ย
ผู้กอง ผู้กองกระโดดได้เหรอ <chuckles>
ใครใครวางถังแก๊สไว้ครับ
Ammo over here.
อืม อื
ผู้กองมีบ้านอยู่ฝั่งขวา
ม ไปแวะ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  แวะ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 
I'll take it.
แวะครับแวะเร็วเร็วเร็วอุ้ย
โอ้
โอ้โห เอ้ย โอ้ย ตกใจ
Not getting this.
แวะ
Going into the building.
เออ สวยครับ เป็นไร โอ้
Got a bad feeling about this.
เสียงอะไร
สกา อุ๊ย สกาทอง
I'll never say no to an extra mag.
<sighs> เอาไงดีนะ
อ่าเลขสี่ เลขสาม
มันโคตรดีดเลยครับ
ต่อไป แมงงู ยิงแมงงูแมงงูเออสวยครับ
โดนเลย
ไปครับไปต่อครับ เฮ้ย โอ
แผนที่น่ะ ผู้กองถือแผนที่มาไหม?
้ โอ้ โอ้
ถือไว้ผู้กอง
แสดงว่า แสดงว่าต้องทางข้างหน้าต้องมีอะไรแน่เลย
Keep it up for me.
อ่ะไปทางไหนอะ
ผู้กอง
ไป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 
เยอะมาก
Friendly fire! Oh, so I'm to blame?
ไป
ซัปพอร์ต ซัปพอร์ต ผู้กอง
ไปไปโอ้ โอ้เลย shit
We need to get you some time on a ramp.
สวย จ้าจ้ามันมา เฮ้ยเฮ้ย
ยิง ยิงอยู่ ยิงอยู่
เอ้ามันหลบหลังหินนี่หว่า เออสวยครับ ไป
แตก แตก
ไปต่อครับไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร
โอ้ย
อ๋อเสียงน้ำ ไปต่อ
ใช่
ระแวงไปหมดเลย
อุ๊ย
อืม สวยครับ
I'm giving you this on the condition you cover my ass.
สวยครับเฮ้ยแมงงู จ้าจ้างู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 
แป๊บนึง อ้วก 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 ไอ้เหี้ย อ้วก
ไหนไหนไหน
ใจเย็นผู้กอง
เออเออเอ้า มันอยู่อีกฝั่งนึงวะ เอ้ย
I could use that.
แม่งู แม่งูสิ้นชีพ แม่งูสิ้นชีพ
ไปต่อครับไปต่ออ้วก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 เออสวยครับ ไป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 
There. Sure, we could all do with taking a load off.
สวยครับ โอ้
Leftovers over here.
Don't run.
อย่า อุ้ย
Mine now.
It's the Whaler's territory.
ตัวอะไรอะ มานี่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 หัวที่ไหนอะ เปิดที่ไหนอะ ไปเข้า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  เอ้า อุ้ย
Don't see that?
หายละ
มาดิสัส
โอ้
Like
ปิดประตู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  ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตูจ้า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 ตีหน้าต่างตีหน้าต่าง
ผู้กอง ผมโดนจับ ผู้กอง
เฮ้ย ไหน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 
ตรงไหน ปิดตรงไหน ปิดตรงไหน
หน้าต่างหน้าต่างทุกบาน
ปิดตรงไหน
หน้าต่างทุกบาน เออยิงมัน เออสวยครับ ไปครับเออ ไหนวะ โอ้โห ใครไปตีระฆังแถวนี้วะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ยโอ้ยทำไมมีพิษ
That's the last one.
เอา
Be needing this.
ชิหายละ เราเอาปืนไปตั้งข้างนอก อันนี้คืออะไร
Well, we're all still breathing, so that's something.
อ๋อ อ้าว
ปิดประตูกูปิดประตูไม่มีใครปิดประตูไอ้เหี้ย